สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ในสมัยเด็กๆ ผมมักจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นกีฬาประเภทลู่นะครับ เพราะเป็นเด็กอ้วนนะฮะ แต่ก็จะเป็นสายบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะครับ คือจะเป็นคนดูแลทีมเชียร์ ตีกลองทอม ผมจะนำเชียร์ในเวลาที่เพื่อนนักกีฬาของผมนะครับ อยู่ในลู่ ก่อนที่เสียงปืนจะดังปั้ง เป็นช่วงเวลาที่อึดอัดที่สุดนะครับ กองเชียร์จะต้องเงียบที่สุด เพื่อให้นักกีฬามีสมาธิ เข้าที่ ระวัง ปั้ง เมื่อเสียงปืนดังขึ้นนะครับ ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด นักวิ่งก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาวิ่ง เพื่อจะเข้าเส้นชัย ทางเรากองเชียร์นะครับ ก็หวดกลอง น้องๆก็ร้องเพลงเชียร์ให้ดังสนั่น เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องสนผลของการแข่งขันนะครับ ทุกคนแค่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละครับ นักกีฬาและก็ทีมเชียร์ต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวนานพอสมควรนะครับ สำหรับนักกีฬาซ้อมกันมาเป็นเดือนๆเพื่อจะลงแข่งวิ่ง100 เมตร ไม่เกิน 11 วินาทีครับ และพวกเราล่ะครับ พวกที่มีความเชื่อในพระเยซูต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการลงแข่งขันครับ ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 4 ข้อ 2 จงอุทิศตัวในการอธิษฐาน จงเฝ้าระวังในเรื่องนี้ด้วยการขอบพระคุณ พี่น้องครับ สำหรับพวกเราผู้เชื่อ การอธิษฐานคือการเตรียมตัวที่ดีที่สุดนะครับ นั่นคือเข้าที่ และก็จงเฝ้าระวังด้วยการขอบพระคุณพระองค์เสมอ และพวกเราก็จะพาชีวิตของเราเข้าสู่เส้นชัยด้วยการเชื่อฟังและการไว้วางใจในพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ หากเราไม่เตรียมตัวให้ดี เราจะตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ทุกประเภทนะครับ อารมณ์โกรธจนถึงแค้นเลยครับ อารมณ์เศร้าจนรู้สึกสงสารตัวเอง พี่น้องครับ ในเกมการแข่งขันนะครับ เราจะเจอคนที่เล่นสกปรก และในเกมสั้นๆตรงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าคนเหล่านั้นจะได้ดี ก็คือดูเหมือนว่าเขาจะชนะนะครับ ในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ15 อย่าให้คนใดทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอ ต่อพวกท่านเอง และต่อคนทั่วไปด้วย พี่น้องครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเสมอนะครับ เพราะสุดท้ายคนที่รักพระเจ้าที่ดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อฟังและความไว้วางใจในพระเจ้า จะเกิดสิ่งที่ดีที่สุดกับเขาในตอนจบนะครับ อย่าไปอิจฉาคนที่ทำไม่ดีแต่ได้ดีนะครับ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเชื่อฟัง และก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพราะสุดท้ายเรานี่แหละครับ จะได้รับพระพรจากพระเจ้าแน่นอนครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงเรา ทำให้เรารู้ว่าชีวิตของเราทุกคนอยู่ในการแข่งขันขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะรู้ว่าเราต้องมีความชื่นชมยินดีเสมอ เพราะพวกเราชนะแล้ว พระเยซูทรงชนะโลกนี้แล้วและเราเข้ามาพึ่งพาอยู่ในพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาในวันที่เราเห็นบางคนที่ทำไม่ดี แต่ได้ดี ขอพระเจ้าเมตตาที่หัวใจของเราจะไม่รู้สึกท้อถอยและก็อยากจะทำไม่ดีแบบเขา แต่เรายังจะคงทำหน้าที่ของเราคือทำความดีให้สมกับที่เราได้รับพระคุณของพระเจ้าแล้วเพื่อสำแดงความดีของพระองค์เพื่อสำแดงความรักของพระองค์กับทุกคนที่รอบตัวเรา เพราะเรารู้ว่า นั่นคือสิ่งที่จะนำพระพรของพระเจ้านำสันติสุขของพระองค์มาเต็มชีวิตของเรา พระองค์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาที่เรายังจะคงทำในสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเรา คือเราจะอธิษฐานอวยพรคนเหล่านั้น ที่เขาจะกลับใจ เพราะในพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าในที่สุดคนเหล่านั้นจะเหี่ยวแห้งไปเหมือนหญ้า พระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์ขอมอบชีวิตและวันเวลาของเราและขอมอบทุกความรู้สึกที่พระเจ้าจะเยียวยารักษาให้เราหายดีให้เรากลับมามีสันติสุขในพระเจ้าเสมอเราขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์จะให้สิ่งเหล่านั้น อธิษฐานทูลขอพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ